One minute I U D C มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ One Minute I U D C สวัสดีค่ะ น้องอุ้ยนะคะ ทุกคนรู้หรือยังคะว่าที่สปคมของเรามีการตรวจผิวหนังแบบใหม่ นั่นก็คือ Telemedicine Telemedicine เป็นการตรวจรักษาผ่านทางเทคโนโลยีการสื่อสารแบบวิดีโอคอลระหว่างแพทย์กับคนไข้ โดยตรวจรักษาเฉพาะผู้ป่วยเก่าที่เคยรับบริการตรวจผิวหนัง ที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง เช่น สิว ฝ้า รังแค ผื่นคันเรื้อรังที่รับยาต่อเนื่อง และมีอาการไม่รุนแรงค่ะ
สำหรับขั้นตอนการรับบริการ Telemedicine จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน One Chat ตาม คิว อาร์ Code นี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผู้ที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้จะต้องผ่านการตรวจที่คลินิกผิวหนังอย่างน้อยหนึ่งครั้งครับ
และนี่คือรายละเอียดขั้นตอนการรับบริการนะคะ เพื่อนๆ สปคม คนไหนที่สนใจและต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามมาได้ที่กลุ่มนวัตกรรมคลินิกเขตเมือง หรือกดมาที่เบอร์ สองศูนย์หนึ่ง ได้นะคะ
สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง โดยกลุ่มนวัตกรรมคลินิกเขตเมือง ได้นำเทคโนโลยีการแพทย์ทางไกล Telemedicine มาใช้ให้บริการ เป็นการพัฒนารูปแบบการให้บริการในยุคดิจิทัล ภายใต้สโลแกน พบแพทย์ผิวหนังเป็นเรื่องง่าย ด้วยการแพทย์ทางไกล Telemedicine